สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมนะครับ วันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมเนื่อง มาทำขนมเนื่องจาก วันนี้เป็นพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของประเพณี ทางสุรินทร์บ้านเรานะครับ คือวันเซ่นโฎนตา วันนี้เนาะ
ใช่ เส้นวันนี้ค่ะ
เส้นวันนี้นะครับ เราก็เลยชวนมาพามาทำขนมนะครับ
เส้นตอนเย็น
เส้นตอนเย็นขนม
ตอนเช้าไปวัด
ดอกบัวหรือ ขนมใบบัวนะครับ ส่วนผสมของเราก็จะมี
น้ำใบเตย
น้ำใบเตยที่เราปั่นมาแล้วเนาะ แล้วก็ น้ำตาล แป้งนะครับ แป้งมี2อย่างนะครับ2ชนิดนะครับ มีแป้งข้าวเจ้ากับแป้ง สาลี นะครับ หรือเขาเรียกอีกอย่างว่าแป้งอเนกประสงค์
สาเรียนเอกประสงค์นั่นแหละ
ครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ2อย่างนี้นะครับเป็น
โอ้โอ้
มา ผมทำเองนะครับนี่ <laughs> เป็นประเพณีซึ่งสมัย โบราณนานมากกว่า100 ปีมาแล้วเนาะ เป็นประเพณีวัฒนธรรมของอีสานใต้นะครับเขมร
อีสานตอนล่าง อีสานใต้
สุรินทร์ <laughs>
ใครที่อยากได้สูตรก็ดู ได้นะคะ
สมจุงกะแมวบองปูนกรุ๊ปเนี่ยเด้อบาทไงไหนก็ไงเจียเนาะ <laughs> ไงเจียเรียบานไงเจียเรียเบอร์นั่นมันถือนมอ่ะนี่ เพราะว่า
ขนมชุบ
ขนมนี้เป็นขนมที่ทำยากนะครับ นี่เราก็มาส่วนผสม
หวานไปไหม1 กิโล
ไม่อย่างละ1 กิโลนะครับ เทไปเลยนะครับนี่
เกลือเหรอคะคุณ
ส่วนผสมเรามีเกลือด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังก็ได้นะครับ เราจะมา มือลืมบอกไปว่าล้างสะอาดแล้วนะครับ <laughs> มาผสมให้เข้ากันทั้งแป้ง2อย่างและน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ค่อย นะครับน้ำ
ไหนว่าแบ่งไว้ใส่น้ำสีม่วงด้วยนะ
อีกกิโลหนึ่ง ไม่พอกันหรอกวันนี้ผมจะ
หู
มาทำเพื่อ แจกจ่ายนะครับ
แบ่งปัน
แบ่งปันให้ญาติพี่น้องรอบๆข้างบริเวณ
ญาติพี่น้อง
นะครับได้เอาไปเซ่นไหว้นะครับ
จะทอดทันไหมคะ
ตอนเย็นนะครับ
1 ชั่วโมงได้เสร็จไหม1-2 กิโลเนี่ย
โอ้ แป๊บเดียว
เหรอ
เซ่นไหว้บรรพบุรุษนะครับขนมที่เป็นขนมซึ่งเป็นขนมที่มงคลเป็นขนมที่
ขนมชุบขนมโชค
ทำยากนะครับ
โชคดี อันนี้
ผสมให้เข้ากัน
น้ำอัญชัน เดี๋ยวจะลองทำแบบน้ำอัญชันด้วยนะคะมีสองอย่างวันนี้ มีน้ำใบเตย
นะครับท่านใดที่ อยากทำกินเองก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้คือ
กำปุบดักเจืองให้
นะครับ นี่ การผสมก็ ใส่น้ำทีละนิดไปก่อนนะครับ เราต้องนวดแป้งให้ได้นะครับขนมนี้เป็นขนมที่ เอาใจ นะครับ ต้องนวดแป้งให้เพราะว่าแป้งกับน้ำนี่มันเข้ากันยากนะครับ เป็น ที่ทุกคนนะครับอยากจะรู้แต่ ไม่ค่อยจะมีใครทำให้เห็นนะครับ สามารถที่เอาไปสร้างอาชีพได้ เช่นกันนะครับ มาดูการนวดแป้งเนาะก็จะใส่น้ำทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับก็จะ นวดไปแบบนี้นะครับถ้าเราลายน้ำเลยนะครับเวลาไปทอดนะครับก็จะ ไม่ขึ้นนะครับ แป้งมันจะไม่ขึ้นนะครับต้อง นี่นะครับนวดแบบแห้งๆไปแบบนี้ก่อนนะครับ คนถือกล้องก็ดูด้วยนะครับ จะได้ทำเป็นนะครับ <laughs> นี่
เรากินอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ต้องทำเป็นด้วยนะครับ
<laughs>
ไปเรื่อยๆนะครับ
หนูคิดว่า หนูคิดนะ ที่เราต้องนวดต้อง
นี่ก็
คือมันทำให้ มันเหมือนกับขนมเค้กอะคือทำให้แป้งมันฟูเวลาทอดมันจะได้ฟู ถ้าเราละลายน้ำเลยมันจะ คือมันเหมือนกัน
หวานไปก็ ไม่ขึ้น
อืม
มันต้องพอดีขนมนี้
น้ำตาลถ้าน้ำตาลเยอะไปก็ไม่ขึ้นอีกใช่ไหมคะเวลาทอด
ใช่ใช่
อืม
นี่ เดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนวดให้ จนแบบว่ามันนี่แหละ ใกล้แล้ว
นี่นะคะ
<laughs> ก็
แป้ง2 กิโลน้ำตาล1 กิโลก็เยอะพอสมควรนะคะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
1 ต่อ 1ทั้งหมด
มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็นี่แหละ สำคัญคือการนวดแป้งให้ได้ ถ้านวดไม่ได้ก็
มันจะไม่ขึ้นเนาะ
ทอดไม่ได้เหมือนกัน
ทอดไม่ขึ้นฟูเหมือนว่า
มันจะไม่เป็นเส้นเป็น ขึ้นฟูขึ้น คือมันด้านๆอ่ะ
มันต้องนวดแป้ง
ใช่
มันต้องนวดแป้งตีแป้งเหมือน ถ้าขนมเค้กก็ต้องตีแป้งแบบ
คือนี่แหละ
มันจะได้ฟูนะคะ
สำคัญ ก็อย่างนี้แหละ ใส่น้ำไปเรื่อยๆ นวดแป้งไปเรื่อยๆไง
รู้สึกว่าเสี่ยเษมนวดแป้งจนผอมแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ต้องใช้แรงเยอะพอสมควร
มืออาชีพ
มืออาชีพ อาชีพเก่านะคะ แต่ก่อนที่จะมาเป็นเสี่ยเษมรถขุดเขาเคยทำขนมดอกบัวขายนะคะ สมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
โอ้
โอ้โอ้ เหนียวเหมือนแป้งข้าวเหนียวเลยเนาะ ที่จริงมันเป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งสาลี
สาลีก็ทำให้ นิ่ม
เออห
ถ้าแป้งข้าวเจ้า
นูก็ถ่ายแต่หัวพี่เจมอะ ลืมไป ถ่ายกะละมังดีกว่า จะได้มองเห็นว่า วนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ วนไปค่ะ นวดวนไปจ้า
เดี๋ยว ก็
เติมแป้งเติมน้ำ
ใส่เยอะเลยทีเดียวไม่ได้
เป็นใบเตยคั้นสดนะคะ
อันนี้
หอม
เป็นสีจากธรรมชาติ
ไม่ใช่ ค่ะ แล้วก็หอมด้วย
ใบเตย
ก็ใช้ใบเตยเยอะพอสมควร <laughs> ข้นๆเลยนะคะ เขียวๆ ข้นๆเลย ต้องนวดแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
แบบนี้แหละ
วนไปในทิศทางเดียวกัน
เขาเรียกว่าเล่น <laughs> เล่นแป้ง ให้มัน
ให้มันฟูเนาะ
ฟู
เวลาทอดมันจะขนมจะได้ฟู
เพราะว่าขนมนี้นี่ค่อนข้างจะทำยากนะครับ ถ้าคนไม่เข้าใจ
หนูก็
ทำ
ไม่เคยทำเหมือนกัน คิดว่าเขาละลายแป้งให้มันแบบเหลวๆไปเลยไง ไม่รู้ขั้นตอนวิธีทำว่าต้องนวดแบบนี้ ค่อยๆผสมแล้วก็นวดไป
ใช่ นี่น้ำนี้เขาเริ่มออกมาเป็นแบบ
น้ำเนียนๆเนาะมันก็จะเนียนเนาะ
นี่แล้ว ใช่ ใช่มันจะไม่เป็นก้อนของแป้งไงคือ
อืม
ที่เราเล่นนี่แหละน้ำแป้งที่เขา เริ่มจะละลายออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะ
อืม
นี่ มันก็จะเหนียว ขนมก็จะนุ่ม เวลาเราทอดนะ
อือฮึ
บางคนเขาว่าใส่นั่นใส่นี่ใส่ มันก็
ใส่
บางทีก็
ใส่อะไรคะนั่นนี่
สูตรแต
<laughs> หมายถึง
่ละบางคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อ๋อ
ว่าใส่ไข่ใส่อะไรให้มันฟูมันอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ มีใส่ไข่ด้วยเหรอ
มันก็อยู่ที่การนวดแป้งนั่นแหละ
ขนมดอกจอกล่ะ
มันก็มี
เคยทำไหมคะ
ขนมดอกจอกก็เคยขนมทองม้วนก็เคย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> หนูเคยทำแต่อะไรนะลอดช่องสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย อืมของหวาน บัวลอยไข่หวานอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับ
แต่ขนมทอดๆไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
วันนี้ ผู้ชายนะครับผู้ชายทำขนม <laughs> ทำขนมให้ผู้หญิงดูนะครับ <laughs> เป็นขนมที่ ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนิดหน่อยนะครับขนมดอกบัวนะครับ อาจจะ สร้าง อาชีพได้ขนมนี้ ทอดขาย สร้างรายได้ให้ นั่นเลย
ขนมโบราณ
นี่ขนม โบราณ ยาวไปหรือเปล่าเดี๋ยวรถ ทอดอีกนะ ฝาก ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ อีกหลายคนหลายท่านนะครับที่อยากจะทำขนม เหมือนผมนะครับก็ลองเอาสูตรไป ทำดูนะครับ
ตอนนี้เกือบได้ที่หรือยังคะ
ยังใส่ อีกเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็
นะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมใส่เกลือนะครับเกลือก็ทำให้
ขนมกลมกล่อม
ใช่ ไม่หวานแบบ นี้เนาะไม่หวานแบบ
เราใช้เกลือชมพูนะคะพอดีซื้อมาทำกับข้าว
ไม่หวานเลี่ยน ทำให้ขนมฟูด้วยนะครับ
พอไหม
ไม่หวานจืด
พอไหมคะแค่นั้นเหมือนจะน้อยไป
<laughs>
<laughs> หรือเปล่า
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะ ได้เอา หลายๆคนหลายๆท่านนะครับเอาไปทำกินเองนะครับโดยที่
ลองทำดูนะคะ
นะครับสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ ถ้าขยันนะครับ <laughs> แต่ ที่ทำนี้ก็นะครับซึ่งเป็นประเพณีนะครับขนมนี้นะครับที่ขาดไม่ได้เลย นะครับ วันเซนโดนตา
อ่ะ หายแล้ว
เอามาเริ่มสู่การทอดแล้วนะครับ ชิ้นแรกก็จะไม่ค่อย งามเท่าไหร่นะครับรอดูชิ้นที่สองนะครับ ก็นะครับอุปกรณ์ก็จะทำแบบนี้นะครับทำช้อนแบบนี้ทำมีตะคล้ายตะเกียบนะครับ
เก็บยาว
แล้วก็กระทะก็มีส่วนนะครับเพราะว่าขนมนี้นี่เอาใจมากนะครับนี่
ๆเอาใจยากมาก
ชิ้นที่สองนะครับเราก็จะทำ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ
<laughs> ปู ปูดีเนาะ
ก็ อย่างเช่น สีซึ่ง เอามาจากธรรมชาตินะครับ จะใช้สีธรรมชาติได้จาก ดอกอัญชันหรือว่าแก้วมังกรสีแดงก็ได้นะครับเอามาปั่นนะครับเอามาปั่นแล้วก็มาผสมกับแป้งที่ ขั้นตอนแรกที่เราได้ผสมให้เห็นนะครับ นี่นะครับ ก็จะเอามาพักไว้ข้างกระทะก่อนนะครับก่อนที่จะ เอาไปใส่ในถาดนะครับเพื่อให้มันจะสะเด็ดน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ไฟนะครับไฟก็ถ้าแรงไปก็ มันจะ ขึ้นไม่ดีเช่นกันมันจะฟูแบบ นั่นเลย นี่นะครับ กระทะ ก็สำคัญนะครับบางทีกระทะอาจจะติดนะครับขนมก็อาจจะไม่ขึ้นไม่ลอยขึ้นมา น้ำมันก็ใส่ เยอะเกินไปก็ไม่ได้เช่นกันนะครับต้องพอดีพอดีกับ ขนม กับ ช้อนกับ ทัพพีที่เราตัก นี่นะครับ <laughs> พาท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านผู้ชมอีกหลายคนหลายท่านนะครับ ได้ทำกินเองหรือว่า ทำขายก็ได้นะครับ ขายก็น่าจะอยู่ที่ชิ้น 2 บาทนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
3 ชิ้น 10 บาทเปล่า
ใช่3 ชิ้น 10 บาท
ก็ชิ้นละ3 บาทกว่า <laughs> ก็
นี่
สวยแล้วนะคะ ชิ้นฟูๆใหญ่ๆเลย
เป็นขนมที่เอาใจยากนะครับ ถ้าอยากได้เป็น สีแดงสีอะไรกันนะครับ ก็ ใช้สี อะไรเฮลูบอยนะครับ ก็ได้เช่นกัน มาผสมกับแป้งนะครับ มันก็จะ อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่พอเป็นสีนะครับ ถ้า หวานมากก็ ทำให้
ทอดไม่ขึ้นใช่ไหม
ใช่
เนี่ยค่ะขนมที่ทอดได้แล้ว
นี่ก็คลิปนี้นะครับก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามนะครับว่า ทาง Facebook นะครับ ที่ผม เคย ลงไว้ใน Facebook นะครับ แต่บางคนก็อยากได้สูตรได้อะไรก็นะครับ เข้ามาชมที่ ช่อง YouTube เสี่ยเษมรถขุดนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่อง
ช่องอะไรดี
พาคิดพาทำนะครับ พาคิดพาทำอีกช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งช่องนะครับ เพื่อที่จะ นำเสนอเรื่อง อะไรต่างๆนะครับ เรื่องความคิดอะไรต่างๆนะครับ ก็จะ ได้เข้าไปชมเลยนะครับ ช่องพาคิดพาทำนะครับ เป็นแนวทางให้นะครับ อีกหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ เพราะว่าช่องนี้ก็ไว้เฉพาะ ช่องโคกหนองนา เนาะ
เดี๋ยวนี้โคกของนามาทำขนม <laughs>
<laughs> นั่นแหละ ถ้าช่องพาคิดพาทำนี่เราจะถ่ายอะไรก็ได้ หรือว่าจะแบบลงอะไรก็ได้ คือให้มีความคิดเอาไปทำแล้วสร้างสรรค์ให้ หรือว่าจะเป็นการแต่งสวนการปลูกดอกไม้ดอกอะไรก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ เพราะว่าเรา ต้องทำเองด้วยนะครับ แล้วก็ไปเห็นที่อื่นที่น่าสนใจเราก็จะลงให้ดูเนาะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางหลายๆทางหลายๆแนว นะครับ
พอหรือยังคลิปนี้
คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเพราะว่ามัน
จ้ะ ยาวไปละ
ตั้งแต่ผสมตั้งแต่
<laughs>
ขั้นตอนสุดท้ายคือการทอดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็มี
ค่ะ
<laughs> นะครับก็โอเคต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเสี่ยเษมรถขุดขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ